ดราม่ามหากาพย์จริงๆพี่น้องคะหลังจากที่ เรื่องหนึ่งจบไปแล้วเรื่องที่สองก็สอดมาอีกพี่น้องสำหรับเรื่องเล่าของครอบครัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองนะคะซึ่งตอนนี้หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะได้ประกาศขายบ้านที่จังหวัดยโสธรนะคะอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรผ่านพ้นไปนะคะแล้วสำหรับมื้อนี้ค่ะออกมาเว้าถึงข้อตกลงใหม่ที่ทางด้านนะคะแพรวพราวแสงทองค่ะได้ยื่นข้อเสนอว่า ต่อไปนี้ถ้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิติดต่อลูกไม่ต้องติดต่อผ่านทางด้านคุณแม่อีกแล้วให้ติดต่อทางผ่านทางพี่เลี้ยงอย่างเดียวพี่น้องค่ะค่ะเมื่อนี้ค่ะ ทางเพจของหมอลำสตอรี่นะคะขออนุญาตด้วยนะคะเพื่อได้ออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะ บิ๊กเผย บิ๊กเผยอีกฝั่งลั่นจากนี้ถ้าจะติดต่อลูกให้ติดต่อผ่านพี่เลี้ยงทุกกรณีเรียกได้ว่าเป็นมหากาพย์จริงๆสำหรับดราม่าครอบครัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลังจากบิ๊กประกาศขายบ้านและที่ดินทั้งหมดที่เลิงนกทาจังหวัดยโสธรซึ่งก่อนนี้ก็ยาวนานมาหลายปีล่าสุดค่ะบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาไลฟ์ข้อตกลง อีกข้อที่อีกฝั่งได้พูดมาว่าหลังจากนี้หากตนจะติดต่อลูกไม่ต้องติดต่อผ่านคุณแม่อีกแล้วจากนี้ให้ติดต่อ ที่พี่เลี้ยงทุกกรณี ทำเอาเจ้าตัวหน้าถอดสีอยู่เหมือนกัน ยังไงแอดก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายนะครับอ่ะนะคะนี่ทางด้านทางเพจของหมอลำสตอรี่เพิ่นได้ออกมาโพสต์แบบนี้ถึงขอตกลงใหม่อ่าระหว่าง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองพี่น้องคะถือว่าเป็นดราม่ามหากาพย์ที่บ่จบบ่สิ้นจักเทื่อพี่น้องคะเรื่องหนึ่งผ่านไปเรื่องสองก็ซ้อนเข้ามาถือว่าเป็นอีหยังที่ เฮ็ดจั่งใดดีพี่น้องซึ่งเฮาเองก็บ่เฮ็ดไปเฮ็ดหยังกับเพิ่นบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่ามันบ่แม่นครอบครัวเฮาเนาะอย่างเดียวที่เราทำได้ก็คือให้กำลังใจทั้งสองกำสองฝ่ายตกลงกันเฮ็ดจั่งใดมันสิจบกันพี่น้องคะเฮ็ดจั่งใดสิจบกันได้แบบดีที่สุด เพราะว่ามนุษย์เฮาคนเฮานี่ มันอยู่นำกันบ่ได้พอสองร้อยปีเพิ่นว่าน่ะมันแม่นอีหลีเด้พี่น้องคะอย่าฟาดฟันกันอย่าเอาชนะกัน แบบนี้เถาะเนาะพี่น้องคือบ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดได้แต่คิดนำสุกรรมสุฝ่ายพี่น้องฮักทั้งสองคนเพราะว่าก็จั่งใดก็ เคยเคยชื่นชอบ ทั้งสองท่านพี่น้องคะก็เลยเว้าเป็นกลางเพราะว่า เข้าใจทุกหัวอกแหมพี่น้องจังแพรวพราวจังซี่เนาะเพิ่นก็ ความคิดเพิ่นก็ไปอีกแบบนึงเนาะพี่น้องจังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็ความคิดไปอีกแบบนึงซึ่งเรื่องนี้ น่าสิตกลงกันได้อยู่นะพี่น้อง ค่ะถ้าบ่มีความแบบเครียดแค้นเป็นอีหยังที่แบบส่วนตัวถ้าบ่อยากเอาชนะซึ่งกันและกันยายสิทธิ์ว่าเรื่องนี้เรื่องสมบัติเรื่องหยังต่างๆนี่ ต่างคนต่างมีสมบัติอยู่แหมบ่น่าสิมาฟาดฟันกันเอาชนะกันจุดนี้ยายสิทธิ์ว่าสิเป็นเด็กความ ความที่บ่ยอมกันความที่แบบว่า จังใดล่ะพี่น้องโอ้ยเว้าบ่ถูก พี่น้องเว้าหยังไปหลายบ่ได้เด้ค่ะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเรื่องของเพิ่นอีหลีแต่ก็อดไม่ได้ที่จะต้องนำเสนอข่าวเรื่องราวเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่กำลังอยู่ในกระแส อยู่อ่าเรื่องเล่าวที่โลกโซเชียลกำลังติดตามอยากรู้เนาะหน้าที่ของ พวกยายสิทธิ์เองก็คือทำหน้าที่ตรงนี้นะคะพี่น้องคะอันใดที่ เว้าบ่ได้มันก็อยู่ในข้อนี่ล่ะพี่น้องมันเว้าบ่ออกแต่เรื่องนี้สำหรับความรู้สึกส่วนตัว ยายสิทธิ์อยากสิให้จบพี่น้องคะอยากจะให้จบอย่าเอาชนะกันเลยแยกย้ายกันนะคะส่วนแพรวพราวแสงทองนะคะเพิ่นกะ อ่าเลือกเดินฝ่ายนั่นกะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เลือกเดินอีกฝ่ายหนึ่ง ควรสิเปิดโอกาสให้กันพี่น้องคะใส่ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีความสุขเถาะเนาะเอออันใดอยากได้อยากตกลงกันก็ตกลงกันยายสิว่าตกลงกันได้มา แต่สำคัญหลักๆพี่น้องคะยายสิเชื่อมั่นว่า เอฟ ซี มีส่วนบ่พี่น้องข่อยว่ามีส่วนอยู่เด้ถ้าเฮา เรื่องมันซ้ำหนึ่งเฮาไปตีข่าวออกไปซ้ำหนึ่งนี่ก็เป็นอีกที่เรื่องแบบ มันจบสิ้นบ่เป็นพี่น้องคะทำเอาแบบ สู้รบตบมือกันมือกันบ่จบบ่สิ้นพี่น้องคะเอายากเพราะว่ายายสิทธิ์ ยืนอยู่สองกำพี่น้องอืมไม่ว่าใคร ไม่เกลียดใครไม่ว่าใครเพราะว่า ความเกลียดมันไม่อยู่กับเรามันอยู่กับเขาระหว่างสองคนเนาะพี่น้องเพิ่นมีเรื่องอีหยังกันมันเรื่องของเพิ่นแต่เราเป็นคนนำเสนอก็เลยยืนเป็นกลางพี่น้องเสนอเรื่องราวระหว่างอ่า โลกกำลังจับตามองโลกกำลังอยากรู้ความเคลื่อนไหวเฮาก็มีหน้าที่ซ้ำนี้พี่น้องคะแล้วเรื่องนี้ภาวนาให้มันจบจบพี่น้องคะก่อนลูกสิใหญ่ไปกว่านี้ก่อนลูกสิรู้เรื่องไปกว่านี้อย่างหน่อยเลยกะ สมบัติผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับ ทั่วสมบัติของเพิ่นหมายถึงว่าเงินทองสมบัติเพิ่นก็มีหลายแล้วคิดว่าตรงนี้บ่เป็นประเด็นแพรวพราวแสงทองเงินทองเพิ่นก็หลายแล้วคิดว่าตรงนี้บ่เป็นประเด็นคือกันไหมพี่น้องแล้วสิ่งที่เป็นเรื่องเป็นประเด็นอยู่ไม่ยอมจบสิ้นเนี่ยอยู่ตรงไหนหรือว่าจะเป็นแบบการเอาชนะกันเหรอไม่ยอมกันเหรอถ้าเป็นอย่างนั้นก็อยากให้เพิ่นตกลงกันดีๆโอเค เจ้าก็ไปมีครอบครัวใหม่ซะข่อยก็สิไปมีครอบครัวใหม่สมบัติอันใดเจ้าอยากได้ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าเจ้าก็เอาไปส่วนข่อยข่อยก็มีสมบัติข่อยสิหาซื้อเอาใหม่ดอกจังซี่มันสมควรสิจบได้บ่พี่น้องคะแล้วเรื่องนี้ถือว่าเป็นดราม่ามหากาพย์เป็นอีหยังที่ยาวนานมากๆนะคะพี่น้องสิมาเป็น อ่าปรปักษ์กันอยู่จังซี่ตลอดจนลูกใหญ่บ่ได้เด้ ทางด้านแพรวพราวก็คือกันผู้ใหญ่บ้านก็คือกัน สงสารเด็กน้อยพี่น้องคะบ่แม่นหยังดอก สงสารเด็กน้อยว่า เขาเกิดเขาใหญ่ขึ้นมานี่เขาบ่ฮู้เรื่องราวหยังเด้พี่น้องคะว่า อ่า อันใดมาก่อนเขาอยากให้พ่อกับแม่เป็น อย่างน้อยน่ะพี่น้องจบลงแบบ เป็นเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันน่ะ ไปมาหาสู่กันได้อ่า ลูกอยากไปอยู่นำพ่อก็ได้อยากไปอยู่นำแม่ก็ได้จั่งซี้มันน่าจะดีกว่าเนาะแล้วซุมื้อนี้ถ้าเป็นแบบนี้น่ะ ลูกสิไปหาพ่อก็ ก็ยากอะพี่น้อง ลูกสิ โอ้จั่งใดล่ะพี่น้อง มันเป็นการที่แบบว่าลำบากใจฮอดผู้จั่งเฮาจั่งซี้ล่ะพี่น้องคะก็อยากให้อิหยังที่ พอตกลงกันได้ก็ตกลงนะคะ พี่น้องคะเรื่องนี้ถือว่าเป็น เป็นเรื่องที่เว้ายาก พี่น้องข้อยเว้าได้คำเดียวนี่แหละเออหมู่เจ้าสิว่าจั่งใดข้อยก็ว่าโลดข้อยเว้ายากอีหลีค่ะ แล้วสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองกำสองฝ่ายพี่น้องคะบ่ว่าสิเป็นแพรวพราวแสงทองหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ อันใดพอจบพอตกลงกันได้ก็ตกลงกันเอาค่ะ เพราะว่าสิมาเป็นเรื่องอยู่แบบนี้ ไปจนว่าลูกใหญ่ลูกโตเป็นสาวเป็นบ่าวขึ้นมาพ่อแม่ก็ มันมันเป็นไปบ่ได้เด้พี่น้อง ควรตกลงกันแล้วก็อยู่กันแบบเป็นมิตรดีกว่า ถึงแม้ว่าต่างฝ่ายต่างมีครอบครัวก็ไม่ใช่เรื่อง เพราะว่าเป็นอะไรที่เราเลือกแล้วนะคะ พี่น้องคะสำหรับเรื่องนี้กับฝากพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ สนับสนุนเลยว่าให้กำลังใจทั้งสองกำสองฝ่ายค่ะสำหรับ